นักล่า airdrop สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ อ้าวใครยิงอ่ะ อ๋อเพื่อน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นี่แหละ
พี่จะเก็บเป้า
อ๋อเนี่ยนะ
ฮะ
โอ้มีไอ้นี่ มีสไนด์ไอ้อะไรวะ
AW อ่ะ
เออใช่ เอาเปล่า
พี่เล่นเปล่า
ฮะ
พี่เล่นไหมล่ะพี่ไม่เล่นให้ผมเดี๋ยวผมเล่นเอง
เอาดิเอาดิมาเอา
มา
มาเอาเลย
Awesome.
ตัวอัพมันอยู่กับพี่นี่
แล้วพี่ไม่อาบอ่ะเฮ้ย
ฮะ
ลูกมันเหรอพี่ทำไมมันมีแค่5ลูกเอง ลูกมันพี่เอาไปหรือเปล่า
อ๋อ
ลูกมันอะ
ไม่มีเนี่ย
ลูกมันอะนะ มันเป็นกล่องสีดำอะ
โอ้มีเอาทิ้ง เอาทิ้งแล้ว
นั่นละ สวยไป นักลาย airdrop ผมไม่มีที่อัพมันอะผมต้องเก็บอีกลูกอะ
อ๋อวิ่งไปตาม airdrop มา
ใช่ พี่มีตังค์ปะ
เดี๋ยวนะดูก่อน มีอยู่17 บาท
ไม่ได้ซื้ออะไรใช่ไหม
ไม่มาเอาเลย
ผมจะขอ
น้ำรถมันมาจอดแล้วน้ำ
มีรถมาอยู่กับผม
แล้วผมครับ เฮ้ยเต็ม เลย
Marked a location.
โอ้ยเหี้ย นี่มันอยู่ข้างเนี่ยมันกำลังวิ่งมาข้าง
Marked a location. Marked a location.
เออนั่นแหละ ไม่เห็นตัวข้าง
หมด หมดใช่ไหม
ช่วยมาชุบ
หมดแล้ว
ฉันท
ช่วยีมาชุบฉันทีฉันน็อกไปแล้ว <laughs>
ฉันน็อกไปแล้ว
Thank you.
ผมต้องซื้อที่อัพก่อน
พี่ครับปืนผมมีอยู่ครับ
ผมซื้อแล้วครับ ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับ ซื้อเสร็จแล้วครับ <laughs> ซื้อเสร็จแล้ว เราต้องเข้าวงแล้ว จะได้ใช้หรือเปล่าวะอันเนี้ย เอาไงเราออกไปล่าเหรอหรือว่าอยู่แค่เนี้ย รอใช่ไหม อ๋อนั่นไง ฝั่งนี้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 
Watch out!
น็อกตัวนึง หมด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  เอาเพื่อนน็อกไม่ได้ยินเสียงเพื่อนน็อกเลยเว้ย <laughs> เอาเพื่อนชุบละ
เหลืออยู่ตัวเดียว
มันน่าจะไปเข้าวงก่อนแล้วมั้ง ไปพี่ข้ามไปฝั่งนู้นไป มันจะออกมาฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้ เบอร์สี่วิ่งใส่เลยฮะ ตาย ก็เลยไม่ได้ใช้เลย
We're the best.